ถ้าเกิดใครสนใจเติมเงินเกมออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่เจน้ำการค้าได้เลยนะครับ ร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับ เติมไวปลอดภัยบริการทันใจด้วยนะครับทุกคน
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะเราอยู่ในเกม Dragon Nest 2 นะครับ หลายๆคนนะฮะติดปัญหาเจ้า Forbidden 2/7 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านเจ้า Forbidden 2/7 นะครับ วิธีการหลบน้องวัว หรือใครที่ผ่านแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากหน่อยนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับ คนละ1ไลค์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกๆคนแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะไปดูกันนะครับ วิธีการที่เราเนี่ยจะผ่านเจ้าตัวนะครับไป2นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาในด่านแล้วนะครับ ด่านเนี่ยจะบังคับให้เราเดินขึ้นบันไดตรงนี้ไปเพื่อจะเข้าวาร์ปนะครับ เราก็ไปเลย มาถึงเนี่ยเราจะเจอเจ้าบอสตัวนี้นะครับ เราก็ตีมันไปเรื่อยๆใช่ไหมเราสู้มันไปเรื่อยๆเนี่ย หนีเราวิ่งวนมันอย่างเดียวนะ เวลาเราสู้นะครับ โอเคพอมันเป็นวงแบบนี้นะครับ เราก็ หลบมาทางนี้เพื่อไม่ให้มันยิงเราได้ นี่ อ่ะทีนี้นะครับ มันจะมีเส้นบอกนะครับว่าวัวจะมาทางไหนให้เราดูลูกศร พอวัวใกล้ถึงเรากดแดชหลบไปหนึ่งที่นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหลบน้องวัวที่จะวิ่งชนเรานะครับทางนี้นะครับมาจากข้างหลังดูลูกศรเป็นหลักนะทุกคนเอาละพอจะถึงตัวปุ๊บแดชหลบ มันจะไม่ได้รับ damage นะครับ คือจะอยู่ในสถานะอมตะประมาณนิดนึงอะ <laughs> ชั่วคราวนะครับ แต่ไม่ใช่ค้างคืนนะทุกคนนะ ปุ๊บเรามา หลักการที่เราจะผ่านตรงนี้ไปได้นั่นก็คือเคลียร์เจ้านอแรดหรือว่าน้องแรดทั้งสองฝั่งนะครับ เคลียร์ไปเลย วัวมาแล้วหลบนี่แบบนี้ครับ โอเคเคลียร์ไปแล้วหนึ่งฝั่งเราก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้วิ่งมาเลย วิ่งโยกมาทางนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าวัวเนี่ยจะชนเราเท่าไหร่ นี่เลยครับ 34,000 จาก 55,000 นะครับ พอเราหลบน้องวัวมาแล้วนะครับ เราก็แค่มาจัดการน้องแรดของเราเคลียร์พอเคลียร์แล้วนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ พอรอสักแป๊บหนึ่งเนี่ยบอสก็จะโผล่มา เราก็ต้องหลบ ดูเส้นที่พื้นดีๆนะครับ พอเราหลบแล้วเนี่ยมันก็จะ มีจังหวะให้เราต่อสู้แบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นวิธีการผ่านของ แมป 2/7 นะครับ ใครที่ยังไม่ผ่านหรือว่ายังไม่สามารถหลบน้องวัวได้เนี่ย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะ จังหวะดีๆหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนนะ ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ยังไงเนี่ย ก่อนจากกันนะครับในคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ ไม่ต้องสนับสนุนด้วยเงินก็ได้ ขอแค่กด Subscribe ให้ผมคนละ1 sub ก็พอนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ จะเป็นด่านไหนหรือว่าจะทำอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับทุกคน โอเค แต่ก็ผมนะครับก็จะ stream กลางคืนด้วยนะ ใครที่แบบไม่มีอะไรทำหรือแบบเหงาๆนะ มานั่งพูดคุยกันได้ในช่องแชทเลยนะครับ